สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับ Bearzeed อีกแล้ววันนี้มาชวนทำเมนูอาหารจานเดียวนะครับกับเมนูข้าวผัดพริกเบคอนทอดหอมๆนะครับ อันนี้ก็คือเบคอนที่เราซื้อมาจากเซเว่นนะครับเพื่อนๆหาซื้อง่ายมากๆเลยแล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวเรามาทำการตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันลงไปเพื่อทำการทอดเบคอนอันนี้เบคอนเราก็หั่นครึ่งนะครับให้เป็นแผ่นๆแบบนี้เลย นี่ จะบอกว่าเบคอนทั้งหมดนี้นะครับถ้าเอามาทำข้าวผัดจริงๆนะทำได้เยอะมากๆเลยนะครับได้ถึง 4-5 ที่เลยนะ อันนี้เราก็ทำการทอดเบคอนนะครับให้สุกประมาณนี้พอนะครับไม่ต้องถึงกับขั้นกรอบแข็งนะครับ แล้วก็ทำการทอดไข่ต่อเลยอันนี้จะเป็นไข่ที่เราตีไว้นะครับ เราก็ทำการทอดไปเรื่อยๆจนกว่าไข่จะสุกนะครับ นี่เลยครับนี่ได้ไข่นุ่มๆแบบนี้แล้วเมื่อไข่เริ่มเซ็ตตัวสุกแล้วนะเดี๋ยวเราจะเอาตะหลิวเนี่ยนะครับทำการสับๆไข่ให้เป็นชิ้นๆนะครับ นี่โหสีเหลืองน่ากินมากๆเลยครับเพื่อนๆอันนี้เราก็ทำการสับไข่ให้เป็นชิ้นๆแบบนี้นะ แล้วเราก็เอาไปพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนี่เอาไปพักรวมกับเบคอนที่เราทอดไว้ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยนะครับแล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมตำลงไป ทำการผัดคลุกเคล้า ไปให้ทั่วๆกระทะแบบนี้เลยนะครับนี่เติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะถ้ารู้สึกว่ามันแห้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปใส่ข้าวสวยลงไปครับ จากนั้นใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ น้ำตาลทรายครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมอีกเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็ทำการผัดคลุกเคล้าส่วนผสมเนี่ยให้เข้ากันครับ นี่ช่วงนี้ก็เบาไฟลงมานิดนึงนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าไม่เบาไฟเนี่ยเดี๋ยวจะไหม้ได้นะครับจากนั้นก็ใส่เบคอนแล้วก็ไข่เจียวเนี่ยลงไปทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ โหกลิ่นหอมมากๆเลยครับแล้วก็มีความฉุนของพริกมากๆเลยนะครับจามไปหลายรอบเลยนะครับเมนูนี้ จากนั้นนะครับใส่ต้นหอมหั่นลงไปนะครับแล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้ารอบสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โหหอมน่ากินมากๆเลยครับเพื่อนๆเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะครับ จากนั้นก็ตักใส่จานพร้อมกินแล้วล่ะครับเพื่อนๆนี่เลยโอ้โหเพื่อนๆดูเบคอนสิครับน่าทานมากๆเลยนะครับ นี่เป็นเมนูที่ทำกินง่ายมากเลยนะครับยังไงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับลองทำตามกันดูนะครับทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปของ Bearzeed ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Bearzeed เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอ้โหเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปกินเมนูนี้ก่อนแล้วนะครับเพราะว่ามันยั่วน้ำลายมากๆเลยแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับรับรองว่ามีเมนูเด็ดๆมานำเสนอเพื่อนๆอีกแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ